นะวันนี้เรามาถึงสวนยางของพ่อสแสวงแม่ไข่มุกเนาะได้ยินมาว่าเอาสมแดงท่าหนายยางจิตหนายาง,ายางาาบ่พ่อออันแนี้นําตัวเองก่อนค่ะพบอวันน้นพ่อ,พอสแสวงซีื้อมลครับค่ะอำพภอเสกการบ้านฟงให้ยู่เซกการบัตรพงให้เนาะจังหวัดบ,บุรีรค่ะวันนี้อยากมาถามว่าพิธีพ่อเอาสมแดงผสมนม้ำจิตหนายางนะ่ะ มันผสมจังได่พ่อใส่เบิ้งแน่ใส่หลยเป็นไนี่แดฝาในมันนี่ครับฝาในต่อน้ำน้ำตัวนี้ได้หรือหน่อยเนี่ยประมาณนี้บ่เข้าท่าเนาะอ่ะค่ะอาใส่เลยมันยังบอกอ่ะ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 นี่นึงตึงตึง ผู้ผู้รุ่นผู้รุ่นว่ามันสะเฮียกับมีไว้แล้วพอบดใส่ซ้ำนี่เลยนาะโอเคใส่เนืองฟ้ากับน้ำนี้เนาะวันนี้มันเป็นบำรุงค่ะพี่ยาบำรุงอ่าบำรุงมันดีจังไงบอกซุนบำรุ่งนายางบำรุงเหมือนต้ำนล้ำเ้าบ่ได้ไส่ได้ยังบดทำค่ะค่ะมาเบิองน้ำกันดีค่ะดีดีข้าแล้วนาตายนานขึ้นอะไรกันขึ้น โดนโดนวันไหนวอมมันจงขึ้นถ้าจักเสือ้าอย่าว่าได้ว่าเลือเอยหันผ้าสามเทียผ้าไห้อันนี้บ่เหลือพวกเราคนไดอีลีนูเยนํามากอทิ์ละเทียธิเ้าาไอ้เขาทาไปเรื่อยๆสีลต้นพร้อมวันนีน้ำมันอันผู้หนึ่งมาบอกเ้นูผู้หนึ่งมาแต่อันนี้มันเป็นอาหาร อันเป็นชีวภาพมันเป็นอาหารบำรุงค่ะบำรุงเป็นอาหารของพืชค่ะอ่าทีนี้เวลาเขาเอาไปใส่กระปอพอใส่กระปอกนี่ยเป็นปะครับพรมกับใส่กระปอกอันนี้เลยนี่โอุ้งตีดนี่บ่ใส่นี่บ่เสียเอาอันนี้เลยเพาก็บสีหนามันเพื่อให้ได้กลมกลมเป็นจั๊บๆเอามาสีก็ใหญ่เนาะอากุใหญ่อยู่ดี โอเคเลยเฮ้ยเฮ้ยกับบรุงดินเฮาเออห่างยางเขาก็มางกินได้เหมืนความพอแระ้หายางไปวกท่าู้ไปเก็บบางหน้าบางทัวพมาก่าน้ากไดเลยนะคะหนพีหวานกรอบด้เอา้าหน้าได้กินแล้รบทัวเป็นยังไงกรอบหวานวะหวานเนาะบทัวสดสด บางนาหรือมากัวนาวบ่นึกว่าสมโอหน่อยโอเคอาวที่นี่พ่ออ๋ออออันนี้คืออาทิตย์และเทือบอพ่ออาทิดอ๋อเสร็จเส้็จปั๊มหน่อย อ๋อฉีดผลใส่ทั้งหนามันขึ้นบนะมันมันเทนี่เปลือกยางมันนิ่มแบกีดไงน้ำผนว่ะเดี๋วเาเขากีดนนะกีดนาสิุ่มชื่อนดีนาิบ่แห้งบตดองรับมีดไงแม่นอยู่บ่โอ้โขายจะว่าห้องขายต่ว่ามีสิบหามือขายเต้นนึ่งบอกวาหลายหายสิบหามือกีที่เดียวขึ้นกับอีหามือมีด อันนี้มันโมเมนอันนี้มันโมเมนยาเล่งถ้ายาเล่งต้นยางเขาสิจอยเร็วเวลาอันนี้มันบำรุงมันเม็นยาเล่งแต่ว่าใช่ค่ะให้้รรูจัก